3ขอจะเป็นยังไง หลังจากที่เราได้รัฐบาลใหม่แล้ว ก่อนอื่นยินดีกับชาวส้มทั้งหลายเนาะวันนี้พี่หมอใส่ชูชีพส้มนะครับ มาแสดงความยินดีกับคุณพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของเรานั่นเอง อ่ะกลับมา3ขอ ที่ เราเฝ้ารอนะครับ ตอนนี้ล่าสุดนะครับที่เราทราบก็คือ3ขอ จ่อหรืออยู่ในรัฐสภานั่นเอง ครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้า รัฐบาลตู่ไม่ได้กลับมาแล้วนะครับ คุณเฮงไม่ได้กลับมาทำแล้ว ร่างพระราชบัญญัติที่อยู่ในรัฐสภา ก็ต้องนะครับให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ตัดสินใจว่าจะทำมันต่อหรือเปล่า ถ้าเพิกเฉย ตกแน่นอนนะครับ กรณีนี้ 2 ก็คือถ้ามันยังไม่เข้านะครับ มันก็ยังอยู่ในชั้นของกระทรวงแรงงานนะครับ รอรัฐมนตรีท่านใหม่ ใครเนาะจะเป็นมันเป็นรัฐมนตรีท่านใหม่ นะครับ สุดท้าย เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ ตัวคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เขาจะเอาสิ่งที่ รัฐมนตรีท่านเก่าคือเสี่ยเฮง เอากลับมาพิจารณาหรือเปล่านะครับหนึ่งเพื่อนๆว่าไงครับ เขาจะเอากลับมาทำต่อเลย เข้าไปแปรยติในสภา2เอามาพิจารณาแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ3คือปล่อยมันไปเลยนะครับ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ นะครับ ไม่สนใจในเรื่องที่พวกเราเรียกร้องก็คือขอเลือกขอคืนขอกู้ใน3ขอเลยนะฮะ <coughs> ถามว่าทำไมถึงเป็นงั้น เพราะ รัฐบาลชุดใหม่นะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ หรือรัฐบาลพิธานะครับ ตัวนโยบายที่เขาเขียนไว้นะครับ ไม่เห็นมีในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เห็นเป็นไงครับ ตัวนโยบายที่เขาวางเอาไว้ทั้งหมดทั้งมวลของก้าวไกลคืออะไรอันดับแรก ปิดสวิตช์3ปอถูกไหมครับ2ก็คือ ตัว ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร3นะครับสุราก้าวหน้า4สมรสเท่าเทียมถูกไหมฮะมีอีกหลายอย่างเลย300กว่าข้อไม่มีเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนาะพี่หมอมาพยากรณ์ ว่า ตัว3ขอเนี่ยยังคงอีกนานยังเลื่อนไปอีกนานแน่ๆนะครับ และพวกเราจะทำไงล่ะ ก็คือเขาไม่เห็นความสำคัญ เพราะงั้นเนี่ยจะให้เห็นความสำคัญต้องทำไงฮะคนที่อยากได้นะครับอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับใครคิดว่าอยากได้และไม่อยู่เฉยๆทำไงครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับพี่หมอจะดูว่าคลิปนี้มีคนดูมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีคนดูมากๆนะครับคนแชร์ออกไปมากๆนะครับพี่หมออาจจะรวบรวมพวกเราอีกทีหนึ่งในเมื่อเราต้องการเขาไม่รู้เราต้องทำไงครับไปหาเขานั่นเองไปหาที่ไหนครับกระทรวงแรงงานไปหาที่ไหนครับทำเนียบรัฐบาล ใครอยากจะไปกับพี่หมอแชร์ออกไปเลยแชร์คลิปนี้ออกไปครับ